ช่วยหายใจ
แล้วก็ช่วยหายใจก็คือเป่า
หายใจ
ไงไง
อ๋อ
ที่ผิดตำแหน่ง
วัดยังไงวัดยังไงถ้าลิ้นปี่วัดยังไง
นี่
ใช่
นี่
นี่แล้วก็เอามือตั้ง
ไฮ สลามอะลัยกุมและสวัสดีฮะทุกคน วันนี้ทุกคนผมจะมาอบรมนะฮะแล้วก็มาแบบว่าฟื้นฟูเป็นการ อ่า CPR หรือปั้มหัวใจนะครับนี่เป็นการอบรมของทาง สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะฮะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลสุไหงปดีนะฮะ ก็ที่นี่จะมีพี่ๆพยาบาลห้องฉุกเฉินนะฮะ
ไม่น่ากลัวมาก สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อยฮะพี่อยู่ห้อง อี อาร์ ปัจจุบันอยู่ตำแหน่งไหนฮะ
บ้าแล้ว
พี่สถานภาพนะจะเป็นห้องประชุม คือห้องนี้จะเป็นการเป็นห้องที่ที่เราต้อง อ่ามาอบรมนะฮะ พี่ทักทายกล้อง
สวัสดีค่ะ
พี่วันนี้เรามาทำอะไรฮะพี่ช่วยบอกผมหน่อย วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ เรามาอบรม CPR การช่วยเหลือเบื้องต้นเฮ้ยนี่อัดจริงเหรอ
ใช่จ้ะ
ตายแล้วไปตัดต่อเลยนะ
ใช่ค่ะตัดต่ออยู่แล้วค่ะ นี่คือพี่ออกมาแล้วฮะ
นี่คือหัวหน้าคนสวยของเราค่ะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเข้ากล้องหน่อย ใช้กล้องหน่อยฮะ
ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวเตรียมสถานที่ก่อน ยังไม่พอ
อ่าตอนนี้ยังไม่พร้อมยังไม่มีใครมาเลย แล้วณตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเรา ทุกคนก็มาเตรียมพร้อมกันแล้วจะมีพี่ๆก็น้องๆเข้ามาทำการทำการอบรมในวันนี้นะฮะจ่ายพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มาในงานในมาอบรมในวันนี้นะ นี่ก็เป็นเรากู้ชีพของ ของปาลูลูนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ นี่จริงครับ
อสอสม
อสมใช่ไหมอ๋อช่วยบรรยายให้ผมหน่อย
อสม
อสมอสม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยถ่ายนะ
ไปสอนโรงเรียนนี่ผมเห็นแต่กู้ภัย ไปโรงนั้นอ้าวกู้ภัยไปสอน ไปโรงนี้อ้าวกู้ภัยไปสอน ถามผมว่าผมว่าอะไรไหมผมบอกผมไม่ว่า ทุกคนไปทำบุญ
เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักเบรกกันก่อนนะทุกคน หลังจากที่เราอบรมเสร็จนะฮะ ฮะเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันก่อนนะ ดูพยาบาลคนสวยแจกของนะฮะ
ด้านซ้ายนะคะ เอา
ขอบขอบคุณค่ะ
เบรก
ขอบคุณนะ
หล่อนะประสิทธิ์เดี๋ยวนี้ เป็นเน็ตไอดอล
น่ารักจัง ทุกคนนี่จะเป็นหุ่นยนต์ทดลองที่เราปั้มหัวใจนะฮะจะเป็นทดลองในการทำ CPR จะเป็นหุ่นยนต์ที่เรา มากดหน้าอกนะฮะ มิล่ามิล่ากดให้หน่อยเร็ว
อะไรนะ
เดี๋ยวมิล่าทดลองนะฮะเดี๋ยววะพยาบาล
อะไร ให้ทำอะไร
เดี๋ยว วิธีวิธีการการปั้มหัวใจหน่อยเร็ว นี่เป็นหุ่นยนต์การปั้มหัวใจทุกคนเดี๋ยวให้เขาทดลองทำดูก่อน
อ๋อให้ทดลองทำนะคะ ไม่ต้องทำตามขั้นตอนนะ
อ่าทดลองทำดู
ถ้าตามขั้นตอนก็คือเราต้องปลุกเรียกก่อน ปลุกเรียกเขาดังๆ คุณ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  นะ ก็ ขั้นตอนลัดเลยนะคะ การ CPR ก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่เขาสอนก็คือข้อนิ้วกลางให้อยู่ตรง ข้อที่สองนิ้วกลางให้อยู่ตรง ราวนมใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ยตรงนม แล้วมันจะพอดีสันมือก็จะพอดีกับ sternum นะคะ นี่ กดเลย ประมาณนี้ค่ะ
แข็งแรง แข็งแรง แข็งแรงไง
นี่กด
เป็นการ test นะ test test หุ่นยนต์นะฮะ
แล้วตรงนี้บอกอะไรอีกบ้าง
อ่า
กด
การถอนมือความลึกแล้วก็เรท
ห้า
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ทำวาทดลองดูนะฮะ
ที่ผิดตำแหน่ง
อ๋อ ถ้า ถ้าโอเคขึ้นเขียวหมด
อืม
เดี๋ยวผมจะแนะนำคนนะคนนี่นี่นี่จะเป็นพี่กุ้งอ่ะ พี่กุ้งไปจากวาลินนะหัวหน้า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 กุชีพ
ให้ตรงนี้ลงไป
กุ้ง
อืม
กุ้ง
อืม
เอาใหม่
นี่กลุ่มกลุ่มสองใช่ไหม
น้องวางมือใหม่
นี่เป็นกลุ่มของผมฮะทุกคน
วางมือให้ตรง
นี่หน้าตาดีทั้งนั้นเลย ฮะ พี่นา
อืม
หน่วยกู้ภัยชาวาลิน ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของกู้ภัยชาวาลินอ่ะผมก็เป็นกู้ชีพเหมือนกัน นี่ผมมาฟื้นฟูเหมือนกันนะ เดี๋ยวตอนนี้น้อง
ถ้าถนัดมือนี้ก็นิ้ว
CPR อยู่ฮะ
อย่าลืมว่ามือนิ้วกลางของเราจะต้องอยู่ตำแหน่งหัวนมเนาะมันก็จะพอดีกับตำแหน่งที่เราจะต้องกดเอาอีกมือนึงมาล็อกไว้
ได้ CPR นี่เป็นหุ่นยนต์นะทุกคน จะเป็นทีม staff ก็ staff แต่ละกลุ่มนะฮะ ทีม staff นะฮะแต่ละกลุ่มนะฮะแต่ละกลุ่มนะฮะ
เอวขึ้นนิดนึง เราทำไปเลยแต่ลองยกเอวขึ้น
พี่ๆเขานะฮะ
อ่าใช่โน้มตัวมาค่ะ โอเค เอาเริ่ม หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหก ช้ากว่านี้หน่อยนึง
ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำปั้มหัวใจ นะคน นานแล้วที่ผมไม่ได้ปั้มหัวใจสองปีนะฮะ ฟังแล้วฟังไม่ได้ เอ้ย เนี่ยข้างข้างเรา เร็ว ขึ้นดิ ขึ้นดิ เอ้ย อยากขึ้นไหมเนี่ย เอ้ยขึ้นดิ เหนื่อยทุกคนเหนื่อย
ไม่เหนื่อยผู้ชายไม่เหนื่อย
นี่นี่มีแค่แค่สาธิตทุกคนนะผมนานไม่ได้ CPR ก็จะประมาณนี้ทุกคน
เอาจับ
นี่นี่นี่ดูนมถ้าเป็นหุ่นดูนมนี่เป็นผู้ชายนี่
Hei,
ลากจากไหน
Wika lama selok dulu okey.
นี่ ต้องดูที่ลิ้นปี่
สี่นาทีเองเร็ว
นี่ลิ้นปี่ไม่เลยเพราะส่วนใหญ่ตายหมดเพราะเขา แจ้งช้าเลย
ตายsebab kita.
เขาแจ้งช้าเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยตำแหน่งถูกไหม
นี่นี่นี่
วัดยังไงวัดยังไงถ้าลิ้นปี่วัดยังไง
นี่ นี่นี่
ใช่เหรอ
นี่
นี่แล้วก็เอามือตั้งแหละ
ถนัดมือขวา
ก็เอามือซ้ายวัด
ก็มือขวาวัดอย่างนี้นี่
Ah, tak ada apa lah, biar
เอ อ ไม่
อ่ะต่อต่อ เอาเอาเอาไม้มาดิ
แขนตึงเว้ย
มันตึงหมดนั่นแหละไม่ต้องกลัวหรอก
เอากดกด
Tengok yukut.
อ้าว ฮะ
<laughs> มือเยอะ
อันนี้ต้องเข้าใจนะมือแข็ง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 
เอาเร็วเขารอคิวจะกดหลายคนอยู่ดู
นี่ เฮ้เฮ้
ฮะ
นี่นี่นี่ไปโดนลิ้นปีแล้วเนี่ยอ๋อ
ใน ลิ้นก็นี่แล้วนี่ลิ้นปี่
นี่นี่
ลิ้นปี่อยู่ไหนกด
เอ๊วัดง่ายๆอย่าหัวนมจากหัวนมไม่มาตรงนี้อ่ะ
Oh, หัวนมนี่
ดูอะ
เอาหัวนมกับหัวนมมาอย่าตรงกลางนี่
Nah, punah habis ah. เร็วเร็ว
อ้าวต้องวัดหัวนม รู้อาจารย์หลินสอนนี่
อ่าเสียเวลาดิ ตีให้
แล้วกูอยู่กลุ่มไหนวะนี่
เออให้มันกลับไปกลุ่มวันได้ไหมไป
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
นับแหละ ดังๆดิ
มันหอบถ้าจะนับแบบนั้นเข้าใจไหม มันหอบ
หนึ่งและหนึ่งและสองแล้วโอ
เออ มันจะห้อบ
ก็จะ banyak
เอากลับไปกลุ่มมึงได้ไหม
โอ้ย
มันจะหอบไง
เอาไปคนอื่นต่อ
ให้ดูแค่จังหวะว่า
อ่าโอเค
อ่
แขน
โอเค
าพอพอกลับไปเอาคนอื่นต่อมามา
เออ นี่
รับดังๆเพื่อจะได้ยิน
เครื่อง เอ อี ดี เครื่อง
ถอดเสื้อออกจากบริเวณหน้าอกของผู้
ไฟฟ้าหัวใจนะฮะ เนี่ย
ต้องถอดเสื้อนะ
ป่วย
ต้องติดกับผิวหนัง
นำซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออกจากด้านหลังของตัวเครื่องเอ
แผ่น เนี่ยก็คือเอาออกมาจากด้านหลังอันนี้
อีดี ฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออก
นี่นะคะ ก็ฉีกออก
ลอกแผ่นอิเล็กโทรดออกจากแผ่นสีฟ้า แปะแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามรูป
อันนี้แปะ ตามรูปก็คือแปะตามรูปก็แบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็แบบ
ถอดเสื้อออกจากบริเวณหน้าอกของผู้ป่วย
เออไม่มัน
นำซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออกจากด้านหลังของตัวเครื่อง
ซองมันมันเสียแล้วไง
เอ อี ดี ช่วยหายใจ
อืมแล้วก็ช่วยหายใจก็คือเป่า
หายใจ
อ่ะเปล่า
หายใจ
ที่หน้าเปล่าเร็ว
ไม่มีอุปกรณ์ไม่ต้องเป่าก็ได้
กดหน้าอก
อ๋อดู
ห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบสอง ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อ๋อไปดู
อืม
ได้ดู
Two.
อ๋อใช่จู
เออฮะ
Ya, mana mana mana.
มูลามูลามูลา ไม่ต้องแรงเกิน
โอเค
อ่าให้ให้
Derah, derah, alik, alik lagi.
อ่าให้
เล็กหนึ่งเล็กสองเล็กสามเล็กสี่เล็กห้าเล็กหกเล็กเจ็ดเล็กแปดสิบ
อ่าบ้านหน้าอยู่ นี่ห่อห่อ
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อ๋อ ยี่สิบเก้ายี่สิบ
สามสิบ เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
โอเคห่อบ้านหน้าเอาเป่าเลย
เร่งหายใจ
Lidah tu turun lah.
Wah.
Kosong mi lidah turun lah.
Selit ni.
Buat turun lidah tu.
Mouth to mouth.
อ่าเฮ้
Ah, dah tak malah.
Kita ใช้เครื่อง kita ระดับนั้นนะ
มาเลยโอ้โห
ช่วยหายใจ
ตรงนี้เลยอ่ะ
หายใจ
เนี่ย เนี่ย
หายใจ
Kalau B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  no bewak dulu. Apa no ya atau lupa mana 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 lagi.
อ๋อ Gih, biar hak lu. Okey lah. Tak kena ah tak ada.
Ah B ah B B tu nak B no bewak lalu.
Okey lu. Oh.
โอ้ยตาย
Oh.
Ya dah. Ah.
ฮะ
Ayo
ถูกไหม
Okey.
ถูกไหม
ถูกไหมถูกไหมที่เราทำอยู่
ถูกไหม
Kena tak habis habis dah ni.
ไม่ถูกใช่ไหม
อ่าไม่ถูกไม่ถูกmana?
กดหน้า
Kange.
อ่าตาเงไตมูลา
Ah, tangan so tubuh kena rapat sini.
ครับปะอ่า
Ah, pas kosong ngo.
แล้วก็แขนนั้นแขนไอ้มืออะวางไม่ตรงนี่เอาใหม่เอาใหม่วัดใหม่แล้วก็แปะ
Ah. Ah. So ya so so.
อ่าแล้วก็แปะปุ๊บ
Ha, mungkin nak kau apa tak boleh apa.
ดัน นี่
Wi sakit ni, hak tengah ni duk duk yang dua ni duk sama tengah.
หยุดการทำ ซีพี อาร์ หยุดการทำซี
Ah tu.
พีอาร์เดี๋ยว
อ่ะไปโซกิ
Lepas tu tak hanya tak.
ถ้าต้องสัมผัส
Ah tu.
อ่า
Ha, tu ha. Tarik tarik angin tarik tarik.
รับปะ นะให้นะให้นะให้
Tu tubuh be ha.
อ่านะให้
Ah tu.
Tarik ha.
อ่าแขนตึง
Ha. Satu, dua, tiga.
ใช้สันนะ
Satu, tiga. หนึ่งและสองและสามและ
ไม่งอ
กำลังพร้อม
เดี๋ยวนะนะ
ตึกตึกตายตึก
หนึ่งสองสามหนึ่ง
ไม่ต้องทำการกระตุ้นหัวใจ
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและ
สามารถสัมผัสผู้
ใช้ไหล่
เจ็ดและแปดและเก้าและสิบ
ป่วย หากจำเป็นให้เริ่มทำ CPR
สองดีเลย
หน้า
ละ
มือวางไว้ เอาใหม่เอา
โอเคทุกคนเดี๋ยวผม ขอทำการ
ตาโหวางตา
อ่าเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์แต่ละคนนะฮะจะไปสัมภาษณ์นะฮะ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างฮะที่ได้มาทำการ อ่า CPR หรือทำการ ปั้มหัวใจอ่าในวันนี้นะ ภาษาแม่นายรู้สึกยังไงบ้างที่มาปั้มหัวใจวันนี้
Tu.
ที่มาทำการ CPR รู้สึกยังไงบ้าง Rasa kan no?
Hmm, tak tak.
Koyak.
Letih, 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 letih.
Koyak lah. Teh.
Hmm.
Teh.
Lelah, lelah.
Lelah.
Hmm.
Apa lelah?
Lelah. Pelai pun lembek.
Rasa, rasa gembira hari ni, gembira.
Gali, gali, gali banyak. Gali lubang kuat. Lelah.
อะไรคือเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เป็นวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้ที่มามาได้มาเป็นวิทยากรหรือว่าสตาฟ
ไม่
ให้กับ
มาเป็นทีมเสริมค่ะ
ผู้เข้าอบรม
มาเป็นผู้เข้าอบรม
เป็นผู้เข้า มาเป็นผู้เข้าอบรมด้วย
รู้สึกดีใจนะคะที่ทุกคนให้ความสำคัญในเรื่องของการ CPR นะคะ ก็รู้สึกดีที่มากันหลายคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าใส่ แมสตลอดการฝึกอบรม แล้วก็ทำไมดิฉันไม่ใส่งง <laughs>
อืม
ดีใจค่ะดีใจ
แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ค่ะแค่นี้ ความรู้เรื่อง CPR ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก็ดีใจเลย ที่มีความรู้ให้ความรู้แบบตุลา
เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เราสามารถที่จะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่ไหนก็ตามใช่ไหมเราก็จะทำการ
สามารถ
ซีพี
ใช่ใช่
อาร์ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เรามาแล้วเรามาก็ดีไม่มีผลเสียอะไรนะและได้ความรู้กลับไปด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคแค่นี้แหละใช่ไหมครับ
โอเค เดี๋ยวเหลือก็ตื่น
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะทุกคนบ๊ายบายครับ